สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ จากที่เมื่อวานเรามีไลฟ์สดนะครับ รวมกระบะไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูที่เข้ามาชมกันครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันจะมีอยู่คันหนึ่งนะครับที่ ทำความสะอาดอยู่นะ ก็เลย ยังไม่ได้ให้คนได้เห็นเต็มตาแบบชัดเจนนะครับ ก็คือคันนี้นี่เองนะครับ คันนี้เลยกระบะ สี่ ประตูยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้ Toyota REVO เป็นตัวท็อป สองจุด สี่ จี นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ที่สำคัญไมล์น้อยด้วยแค่ประมาณ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ สภาพคือป้ายแดงเลยนะครับ เราคัดรถนะครับ คัดสภาพ คัดประวัติมาให้ลูกค้าแล้วนะครับ คันนี้สวยกริบนะครับ ได้เป็นสีขาวมุกด้วย สีเนี้ยคนตามหากันเยอะมากนะครับ แล้วก็มีน้อยในตลาดรถมือสองเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้คือ rare item เลยนะครับ ถ้าใครสนใจต้องรีบจองมาเลยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ แถมมีส่วนลดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ช่วยผ่อนก็มี คันนี้รู้สึกฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง หมื่นสองประมาณนั้นนะครับ เรามีโปรช่วยผ่อนลูกค้านะครับ ช่วยลูกค้าเนี่ยผ่อนสูงสุด สอง ปีนะ งวดละ หนึ่งพัน เราช่วยไปเลยนะครับ ประกันเกียร์เครื่องยนต์มีครบนะครับ ดูแล service ทุกอย่างออกไปพร้อมใช้งานได้เลยกับคันนี้นะครับ Toyota REVO สองจุด สี่ จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์ แปดหมื่น นะครับ มา เรามาดูออปชันของเขากันนะ โฉมต่างๆนะครับ ด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ตัวท็อปแล้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ นะ ไฟหน้าสวยมากนะ กระจังหน้าโครเมียม ผมต้องบอกก่อนว่าหน้านี้คือหน้าใหม่นะครับ เป็นหน้า Rocco นะ REVO เนี่ยมันจะมีตั้งแต่หน้าแหลมนะ ปี สิบหก สิบเจ็ด นะ มีหน้านี้ปี สิบแปด หน้า Rocco และถ้าหน้าใหม่กว่านี้ก็เป็นปี ยี่สิบ นะครับ เป็นหน้าแบบว่าหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้เป็นหน้า Rocco เป็นหน้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ REVO เลยนะครับ คนชอบกันเยอะนะครับ หน้านี้นะครับ ครอบโครเมียม กระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่นะ ด้านล่างก็มีพวกไฟตัดหมอกให้ครอบโครเมียมมาให้แล้วนะครับ สวยเลยคันนี้ออปชั่นเต็มเพราะว่าคันนี้เขาคือตัวท็อปแล้วนะครับ สีขาวสีสวยเสมอกันทั้งคันนะครับ คันนี้ คือสภาพดีมาตั้งแต่มาเลยอะนะ คันนี้ก็นี่แม็ก อันนี้คือยังไม่ได้ขัดแม็กนะครับ เดี๋ยวเราขัดแม็กล้างยางอะไรให้สวยๆนะครับ คันนี้เป็นยาง ขอบอ่ะยางปีก่อนแล้วกัน เป็นยางปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แม็กสวยๆ แม็กสี สี silver นะครับ สวยเลย ด้านข้างกระจกเนี่ยก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับ ครอบโครเมียมของแต่งมีมาครบแล้วนะครับ ที่ครอบมือจับก็มีแล้วนะครับ กันสาดด้านบนก็มีให้แล้วนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วทุกคัน ภาษีพรบเราต่อให้แล้วนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือซื้อรถออกไปใช้ได้เลยนะ นี่สีสวยสีเสมอกันบันไดข้างก็มี นะ ขึ้นลงสบาย นี่ เขาทำมาให้นะ เพราะว่าอาจจะมีเด็กหรือว่า ผู้สูงอายุนะครับ ใช้รถด้วยเนี่ยก็จะได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะ สีสวยเลย อ่ะส่วนด้านหลังครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ กระบะข้างหลังนะครับ สีสวยสีแท้สีเดิมนะ มีที่เหยียบด้านหลังให้นะครับ ครอบโครเมียมมาแบบนี้นะครับ พวกไฟเบรกดวงที่สามมีให้กล้องหลังมีให้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะ เป็นตัว G นะครับ ปี สองพันสิบเก้า แม็กไลเนอร์สวยนะ ลองดูกันได้ นี่ แม็กไลเนอร์สวยสภาพดีนะ จะมีฝุ่นนิดหน่อยเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะครับ แต่ว่าเนี่ยดูดิไม่มีบุบไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สภาพดีเลย พวกหัวน็อตข้างๆแบบนี้ นี่ก็คือ น็อตแท้น็อตเดิมนะเม็ดอาร์ครูปทรงอะไรรูกลมเป๊ะนะครับ ไม่ผิดรูปทรงนะคันเรารับประกันนะครับรถของเรานะ ที่เรารับเข้ามานะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับ ไมล์แท้นะครับ เราคัดประวัติคัดสภาพมาอย่างดีกว่าจะได้คันนี้มานะฮะก็ ถ้าใครสนใจนะครับ จะจองนะครับ หรือว่าชอบรถคันนี้นะ มีวิธีการจองได้หลายวิธีนะครับ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ s i Regent Home Car นะครับ ส่งรูปเข้ามานะครับ สนใจ REVO สอง สี่ จี ก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะกรอกแบบฟอร์มที่ผมทิ้งไว้ให้ ใน description ก็ได้นะครับนะก็มีหลายวิธีเลยนะครับ ลูกค้าได้รับส่วนลดนะครับ สูงสุด สองหมื่น บาทนะครับ ขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วัน หรือจะเป็นโปรช่วยผ่อนก็ได้นะครับ ทางนี้ยังมีนี่ด้วยบัตรเติมน้ำมันให้ลูกค้านะครับสำหรับ YouTube สองพัน บาท มาจาก YouTube มาเลย สองพัน บาทนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับสำหรับ REVO นะ โอเค ภายนอกก็คือสวยมากนะครับ รูปสภาพดีดูดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เข้ามาแล้วครับสำหรับภายในนะครับ ภายในของเขานะครับ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยมากนะครับ เราอะอบโอโซนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ปลอดเชื้อนะห่างไกลโควิดแน่นอนนะครับ เบาะหนังสีดำไม่ใช่เบาะธรรมดาด้วย มันจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ นี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้ได้นะครับ เอน เอนเข้าเอนออกได้ หรือว่าจะยก นี่ ยกขึ้นมาก็ได้ ยกลงก็ได้แบบนี้นะครับ นะตัวท็อปจะได้มาเป็นเบาะเบาะหนังแล้วก็ไฟฟ้าด้วยนะผมลองขึ้นนิดนึงชึบขึ้นสบายเลย อึ๊บ นี่ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ภายในของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำซะส่วนใหญ่นะด้านหน้าจะออกเป็นสีก็ดำเหมือนกันนะมันคือดำดำหมดเลยนะให้ความรู้สึกเท่ๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับกุญแจมันจะเป็นกุญแจแบบนี้ อืม อ้าว ขอเลื่อนเบาะนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมมันมันมันสะดวกสบายมากเลย นะ มาทีละอย่างกันเลยนะครับ เบาะหนังบอกไปแล้วนะครับ ได้เบาะบังไฟฟ้าด้วยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ก็สวยด้วยดูดิ คือสภาพคันนี้ดีมากๆนะครับ สภาพดีเลยนะอย่างที่ผมบอกไปคันนี้ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โล นะครับสภาพดีไมล์น้อยใช้งานน้อยด้วยนะ มาดูทีละอย่างพวงมาลัย multifunction นะครับมีบวกและลบแบบนี้ ลูกค้าสามารถขับแบบทดเกียร์ได้นะครับ พวกแอร์ ระบบแอร์ก็ใช้งานได้ปกติ นะแอร์เย็นไวด้วย นะหน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบนี้ ทัดรัดได้นะครับ แล้วก็มีพวกวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มีกล้องส่องถอยให้นะครับ นี่คอนโซลสภาพนะดูสภาพคอนโซลสวยกริบเลยนะครับ นะปี สองพันสิบเก้า ใช้งานน้อยมี cool box มาให้ด้วย ใส่ใส่พวกของเย็นเก็บความเย็นได้นะครับ สภาพสวยมากๆนะแม้กระทั่งด้านบนพลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะครับ สภาพดีเลยนะครับระบบฟงไฟเราดูให้แล้วทุกจุดใช้งานได้ นะครับนะมี inspection ให้ลูกค้าดูด้วยนะคันนี้ ตรวจ inspection แล้วนะครับผ่านทุกจุดได้เกรด A นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับ ภายในนะ ด้านหน้าคือสวยนะดูดี นะด้านหลังกระบะเดี๋ยวนี้นะไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนอ่ะเขาจะเน้นใช้งานใช่ไหม <coughs> เน้นขนของ เน้นกำลังนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงสี่ประตูเนี่ยทำให้ด้านหลังเราเรานั่งโอเคมากยิ่งขึ้น ผมค่อนข้างตัวใหญ่แต่ว่าผมก็นั่งสบายนะครับมีที่พักแขนมีแอร์ด้านหลังให้นะครับเย็นทั่วถึง นะหลังคงหลังคาเนี่ยกริป ไม่มีสักยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับคือสภาพดีนะสภาพดีเลย เออผมจะให้คือแล้วคันเนี้ยนะพวกระบบลำโพงเขาค่อนข้างดีด้วยมันจะมีลำโพงอยู่ด้านด้านข้าง นะ มีลำโพงด้านข้างด้วยใหญ่ๆนะระบบเสียงคือแบบว่า ฟังเพลงเนี่ยมันแน่นอนนะครับ คันนี้คุ้มเลยราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับมีส่วนลดให้สูงสุด สองแสน บาทนะครับมีโปรช่วยผ่อนขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีให้นะครับ นะถ้าลูกค้าสนใจ รบกวนเลยนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ แอส ไซ RegentHome Car หรือจะกรอกแบบฟอร์มที่ผมทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับ ทุกคันจองแค่ร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสิจองแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเราฟรีบัตรเติมน้ำมันไปเลยสำหรับ YouTube นะครับ สองพัน บาท นะจากปกติ พัน บาทเราให้เพิ่มอีกคูณสองไปเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปสรุปราคาสรุปยอดผ่อนกัน เอาละครับสำหรับ TOYOTA REVO นะครับคันนี้นะครับเป็น TOYOTA REVO สองจุด สี่ จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ไมล์น้อยเพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับ ตัวท็อปหายากแล้วนะครับ ในตลาดรถมือสองที่จะได้สภาพขนาดนี้นะครับ หาแทบไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ต้องรีบติดต่อมาเลยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นเรามีเยอะแยะมากมายนะครับ คันนี้ออกได้ทุกสาขาอาชีพนะครับไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะเป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการ ค้าขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่าค้าขายหน้าร้านก็ออกได้นะครับ ลูกค้าขับ LINE MAN ก็ออกได้เช่นเดียวกันนะ LINE MAN GrabFood อะไรเงี้ยออกได้นะครับ ขอแค่ลูกค้าเนี่ยคุยกับเราครับ เรายินดีนะครับ ดันเคสทุกเคสจบทุกเคสนะครับนะถ้าลูกค้าอยากออกรถเราก็อยากขายรถให้เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบรถมือสองสวยๆ คุณภาพดีนะครับ ติดฝากติดตาม RegentHome Car ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ